สวัสดีครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทยและเสื้อแดงทั้งประเทศครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับท่านครับ มาแล้วพวกเราตันหัวหน้าครับพวกเสื้อแดงภาคตะวนออกนปชทั้งประเทศรอฟังเสียงท่านอยู่เขาถามคำถามผมตั้งแต่เมื่อกลางวันจนถึงตอนนี้ว่าเมื่อไหร่หัวหน้าทักษิณจะกลับบ้านครับ และพาตัวหนอ,อครับคหนอาครับชาแสดงที่รับฟังรับชมอยู่ที่เชียงเดชก็พี่น้องผมคิดถึงกันนะครับวันนี้มารวมกันมากมายผมก็คิดถึงพี่น้องครับแล้วก็อยากจะไปหาพี่น้องเต็มที่แล้ว ครับวันที 12, น่สิบสองสิบามนี่วันจะไปสงการไปทำบุนสงการที่เรียนงันซะหน่อยพี่น้องทางอีสานก็แวะไปกินข้าวกันต้องมือได้ไปกินข้าวหลามไก่ย่างได้ครับหัวหน้าครับ,รบท่านขวัญชัยพยธนาคนรักชมประธานชมรมคนักอุดรเคยให้สัมภาษณ์เมื่อสองวันนะครับ ว่าจะเอาประชาชนที่เลือกพักเพื่อไทยเกือบ16ล้านเสียงเนี่ยไปรอต้อนรับท่านที่เวียงจันทร์เข้ามาทางหนองคายท่านจะมาไหมครับผมอย่างนี้ครับผมจะไปผมจะไปถึงวันที่12ตอนเช้าแล้วก็นอนวันที่12นอน13วันที่14ไปยๆก็จะบินต่อไปที่เสียบเรียบไปทำบุญเือนกัรทำบุญสงการที่เสียบเรียบ ถ้ามีน้องใครใกล้ที่ไหนอยากจะไปทกมุนกับผมก็ยินดีครับยินดีต้อนรับครับเอาอ๋อเป็นหมื่นอย่างงี้คงจะต้องใช้รถบัสเยอะมากครับอนที่เสียงเรียบเสียงเรียบครับแล้วก็คนทอยากจะไปเจอพี่น้องก็คิดถึงกันนะครับแต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยพี่น้องครับบ้านเมืองตอนนี้ก็กําลัง ข้าสู่ความลองดองคนที่ไม่อยากลองดองเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงบาเมืองหรอครับคิดถึงว่าทํายังไงจะให้ชนะเลือกตัง้งไม่ได้คำนึงถึงว่าบ้านเมืองจะอยู่อย่างไรแต่ว่ายังไงก็ไปชนะครับคุณคุณอยากชนะโดยไม่ยึดประชาชนเนี่ยไม่เคยชนะถ้าคุณอยากชนะต้องยึดยง ู่กับผลประโยชน์และความความสุขสบายของประชาชนดีแล้วครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบานนลนายกที่รักได้ทำงานมาถูกทางมากแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย,ยรวดเร็วมากเพราะวันนี้ความขยันของท่านนายกแล้วก็การที่พวกเราก็ได้ช่วยกันได้ทำงานแนะ้ ดึงคนต่างประเทศเข้ามาสะสูประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลประเทศนั้นเนี่ยเขาจะเห็นชัดเลยครับว่าพักเมืองกําลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีในขณะที่ระาบก,กําลังมีปัญหาทางเศรษฐกิจแต่ของเรากําลังจะไปได้ดีเพราะฉะนั้นความจาเป็นในการที่จะปลอง g d อ n ในความจําเป็นที่จะลงตเป็นหนึ่งเพื่อสร้างบ้านเมืองให้แข็งแรงรุ่งหลานของเราเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งวันนี้โกรธใครแค้นใครเนี่ยก็คิดซะว่ามันเป็นคนไทยด้วยกันเกิดมาแล้วไม่รู้ทัไงนมันเป็นคนไทยด้วยกันแล้วยังไงก็ต้องรักกันนะครับรักมากรักน้อยจะทำงานด้วยกันไม่ทำงานด้วยกัน็ไม่เป็น,ใน,ในไรแต่ว่าหรับวันนี้ต่างคนต่างต้องมาห่านมาทำงานให้ลูกให้หลานนี่ที่ไปกี่วันนี่เปิดเทิมรัฐบาลยิ่งรักก็จะแจก เป่นีวีให้เด็กปฐมหนึ่งทุกคนเลยขอ,อบมออบมกด้วยนยพวกเราเสียงจุดกล้อ<ร>งครับจะทำให้คนไทยเราเนี่ยเด็กไทยเราฉลาดขึ้นทันโลกนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็สามารถรู้เท,เท่าเทียมกับคนที่เกิดในอเมริกาในฝั่งในในประเทศฝรั่งทั้งหลายแน่นองครับถ้าเราไม่หันหน้าข้าหากันบ้านเืิงจะไปลำบากแน่น,นอนครับความโกรธความไม่พอใจมันมี อยู่บ้างแต่วันนี้ต้องเกินต้องถือเลือดคนที่เกินเลือดหลายที่ที่สุดคือผมอครับผมเป็นผู้รับผิดชบเยอะทอี่สุดถูกกาแกล้งทุกรูปแบบแต่ผมไม่เคยย่อท้อเพราะผมถือว่าวันนี้ต้องยอมอดทนยอมเสียสละเพื่อให้บ้านเมืองไปได้เพราะฉะนั้นเราพรุงนี้เราจะลำบากครับ เพราะวันนี้ผมยิ่งเดินทางรอบโลกยิ่งเห็นชัดเลยครับว่าเราเนี่ยเสียเปรี่ยบการแข่งขันไปทุกวันเพราะเราเสียเวลา5-6ปีกาที่เปิดเรื่องไร้สาระเพราะต่อไปนี้เราควรต้องอยู่กับเรื่องที่มีสาระและ้วเรื่องไร้สาระนั้นเปให้คนที่ไม่ปรารถนาดีของบ้านเมืองว่าไปแล้วรับรองว่ามันคุณจะเป็นชนกลุ่มน,น้อยทันทีทคนเหล่านั้นนะครับวันนี้ขอพอี่น้อง รักกันสามาัคคีกันโดยพพี่น้องคนเสื้อแดงนี่นะครับเราต้องรักสามัคคีกันอย่าทะเลาะกันเพราะว่าเราจะต้องรวมพลังแล้วชี้นำนังคมว่าพี่น้องชาวเสื้อแดงอยากเห็นปันเมืองก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงพี่น้องอยากเห็นความยุติธรรมกับคืนสู่พงะมแล้วพี่น้องจะช่วยกันสร้างชาตสิสร้างบ้านสร้างเมืองเ,เป็น ที่พุ่นท่พาของลกูกหลานต่อไปด้านหัวหน้าคร,นครับ้พี่น้องครับพี่น้องปีนี้มีวาระสำคัญสองวาระติดกันสมเด็จพระบรมจะทรงเจริญพระชนมายุครบกสิพรรษาในวันที่2รกฎาคมนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมาราชินีนาะถก็จะทรงเจริญพระชนมารษา80พรรษาในวันที่12พฤช่ิกาน นะครับเพราะจะเป็นปีนี้เป็นปีที่ถ้าประเทศไทยยังปลอมรองไม่ได้ยังกลับมาสามัคคีไม่ได้แล้วก็อย่าบอกเลยว่าเป็นคนโจรละพระดีเพราะฉะนั้นที่น้องครับพวกนรานนี่ละที่ถูกเกาหางถ้าที่ไม่เป็นความจริงเราจะแสดงให้รู้ว่าเราคือผู้ที่โจรละพระดีและอยากสืบบ้านเมืองกลับมาสู่ควาสมสงบเพื่อให้ทรงสบายประทัไทยทุกคน เราโดยเฉพาะผมนี่แหละที่เป็นผู้ที่ถูกกระทัเ่เยอะที่สุดพี่น้องก็เป็นผู้ที่ถูกกระทําตามมาเราจะยอมรือเราจะยอมอดทนเราจะยอมทุกอย่างเพื่อลูกหลานเราครับพี่น้องอาจจะห่วงใยพี่น้องสักหนายที่ถูกกระทั่ ไม่ว่าจะถูกฆ่าตายโดยคนใจอมริตพี่น้องที่ถูกปรเย็บทั้งหลายพี่น้องที่ถูกจำคุกเราจะต้องเยียวยาอย่างเป็นระบบทั่วถึงและพร้อมกันนั้นพี่น้องที่ยังไม่พ้นโทษเราก็จะต้องหาทางทุกอย่างช่วยทุกอย่างแต่ว่อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัย คนทันี้ที่ผมรู้ปัญหาผมก็จะเข้าไปแก้ปัญหาทันทีเพราะฉะนัน้นช่วงที่ผมเดินทางไปแถวใกล้ๆบ้านถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ขอรวบรวมเขียนมาส่งให้ผมและเราจะได้ช่วยกันแก้นะครับพราผมไม่ทิ้งพวกเราเพราะพวกเราไม่เคยทิ้งผมมีน้องไม่เคยทิ้งผมเลยถ้าไม่ชนะพักพุทธไทยไม่ชนะจะลอยขนาดนี้หรอกขนาดตูนไปแล้ว ขนาดโด้นเยอะนะยังได้มาขนาดนี้เพราะฉะแนนพลังของพี่น้องประชาชนขนาดไหนวันนี้ทุกคนครับต้องเคารพประชาชนอย่าไปคิดว่าประชาชนตัวเล็กๆไม่มีพลังแต่เมื่อเขารวมตัวกันแล้วเขาแสดงพลังชัดเจนครับถึงได้ครับเพื่อไทยกับมาเป็นรัฐบาลที่นี้ครับ สนับสนุนรัฐบาลอดทนกันกดีนิดเดียวแล้วพี่น้องจะเห็นชัดเจนครับว่าเมื่อพี่น้องได้รับการันของคนเองเนี่ยรัฐบาลสนใจและห่วงใยพี่น้องขนาดไหนและจะร่วมแก้ปัญหาพี่น้องได้รวดเร็วขนาดไหนทุ่มเทขนาดไหนขี่ไปกี่เดือนพี่น้องจะเห็นชัดเจนครับแล้วก็ขี่ไ่กี่เดือนฟังว่าผมผมจะไปยืนเคียงข้างกับพี่น้องแล้วนะครับโอ้ยแม่อยากได้ยินคํานี้ครับ ไม่นานเจินรอนะครับเพราะเรารอมานานแล้วแต่วันนี้ก็ไม่ควรนานเจินรอนะครับก็ว่าเจอกันที่มีกันี่เดียเดีกยกได้นะครับท่านหนู่น้าครับผมชาญยุทธแห่งตระกูลครับได้รับเลือกร่างเป็นประธานนปชภาคตะวันออกวันนี้มากันทั้งภาคตะวันออกและทั่วประเทศแต่แตผมคนเดียวนะครับจะเป็นผนังทองผนังทองแดงกับแพงเหล็กกับรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้นะครับนอกจากเราจะมีทีมงาน ยังมีเสียงสาวๆสวยๆนะครับที่ท่านหัวหน้าคุณดีอยากจะทักทายท่านสักคำหนึ่งครับสวัสดีค่ะท่านนายกจุลีพรจ,จ้าจุลีพรอ,อ่าท่านาานายกคะดิฉันและแท่านชันยุทธเฮงตระกูลจะขอรบกวนท่านคือวันที่14ที่ท่านจะไปเสียมเรียบจะพาพี่น้องพัทยาไปเยี่ยมท่านได้ไหมคะเลยยินดีอรับ ขอบคุณค่ะแล้วก็สาหาที่ภาพให้ขอบคุณค่ะนะครับยินดีต้อรับครับยินดีต้อนรับครับท่านหัวหน้าครับท่านประธานนปชกลางท่านอาจารย์ธิดาอยากจะคุยด้วยสักประโยคครับสวัสดีค่ะท่านคุณทักษิณค่ะประชาชนไทยคิดถึงท่านมากอันนี้ประธานนปชรับรองได้ว่า มีความรักและคิดถึงท่านจริงๆค่ะขอบคุณครับผมก็คิดถึงทุกคนครับแล้วทุกคนก็เป็นกําลังใจพระเดียนจจำได้ว่าท่านพูดว่าพี่น้องยังสู้ผมก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะขอบคุณรับคุณมากเลยที่ที่ช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็ไม่เคยลืมกันนะครับจะเป็นราจะผ่านร่องเลยมาเกือบหปีแล้วเนี่ย พี่น้องก็ไม่เคยลืมและไม่เคยทิ้งผมนับรองครับว่าผมเนี่ยจะต้องไปยืนเคียงพี่น้องแน่นอนครับเรียนอยากเรียนว่าท่านอาจจะสูญเสียหลายอย่างที่มีคนปล้นท่านไปเช่นเงินเป็นต้นแต่ว่าที่ท่านได้นั้นมีค่ายิ่งกว่าก็คือหัวใจประชาชนไทยเกือบทั้งประเทศเลยค่ะ แล้วเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ค่ะก็ในนามของพี่น้องประชาชนก็อยากให้ท่านได้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าประชาชนคิดถึงท่านแล้วก็อยากพบท่านในบุคลิกที่เราเห็นวันก่อนเนี่ยก็คือว่าท่านยังแข็งแรงเป็นหนุ่มแน่นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ก็ก็หวังว่าอ่าในท่านว่าท่านเนี่ยยังไม่เข้ามาในประเทศไทยแล้วท่านเดินทางอยู่แถวแถวเวียงจันทร์บ้างเสียมเรียบบ้างแล้วก็มาเลเซียบ้างพม่าบ้างเี่ทั้นว่าแบบนี้ก็ดีนะจะได้ทำให้คนจำนวนหนึ่งหายใจไม่ทั่วท้องแล้วคนไทยจะได้ไปเที่ยวผมผมเเดินทางอยู่รอบป้าครับไป ไปลาวไปกมไปมไปมัมพูชไปพม่าไปมาเลเซียนะครับอยู่รอบๆเนี่ยนะครับนี่แหละคะ่ะจะทําให้เขาเขาละปีนี้จะเลี้ยวลวจะทาให้เขาอิจฉาแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องแล้วคนเสื้อแดงก็จะได้ไปทัวร์ไปเที่ยวรอบรอบข้างๆประเทศด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะเราขอให้ท่านมีสุขภาพดีนะคะ,ะเพราะพวกเราคิดถึงและรักท่านเนีนรู้หัวใจของ พี่น้องเสื้อแดงว่ารักคิดถึงท่านทุกคนค่ะท่านหัวหน้าครับอีกนาทีเดียวครับอีกนาทีเดียวครับหัวหน้าครับทําให้งานวันนี้คนมาเป็นหมื่นนะครับที่พัทยาภาควันออกมีชายหนุ่มอีกท่านหนึ่งอยากจะคุยกับท่านสองประโยคครับท่านครับสวัสดีครับนายครับผมสําเรืองประจาเรือครับนายครับสวัสดีครับนายครับนายครับชาวจันทบุรีจะขออนุญาตนายไปเยี่ยมด้วยได้ไหมครับนายครับ ได้เจอกันเลยเร็วนี้ครับครับผมขอบพระคุณครับนายครับโคนับโคนาครับพวกเราชาวนปชแดงทั้งแผ่นดินปรารวาตัวว่าจะต่อสู้ไม่หยุดจนกว่าท่านทักษิณชินวัตรจะกลับบ้านครับจะกลับบ้านครับจะกลับบ้านครับขอบคุณครับจะได้กลับเร็วๆนี้แนะครับพี่น้องเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับ ขอบคุณกครับนันะครับ,ขอบ,รบขอบคุณครับ,นนรบขอบคุณครับถนนนะครบนนมคิดถึนะครับขอบคุณครับครั